ทริปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเดินทางไปพิชิต สี่พันแปดสิบแปด โค้ง เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ด้วยรถ Yamaha XMAX สามร้อย เป็นเวลา เจ็ด วัน หก คืนนะคะ ซึ่งเป็นการเดินทางที่ไกลและนานที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยออกทริปกันมาเลยค่ะ วันแรกนะคะ เราจะขับรถยาวๆจากบ้านไปดอยอินทนนท์นะคะ ระยะทางประมาณ หกร้อยเก้าสิบแปด กิโล ออกจากบ้านตอนบ่ายสอง ขับกันไปเรื่อยๆนะคะ ไปถึงตีนดอยอินทนนท์เกือบๆห้าโมงเช้าเลยค่ะ หลังจากซื้อตั๋วเข้าอุทยานนะคะ เราก็ขับรถกันมาจนสุดทางเลยนะคะ จอดรถที่หน้าสถานีรายงานดอยอินทนนท์กองทัพอากาศนะคะ ก็จะเป็นจุดแรกที่เราจะมาดูทะเลหมอกกันค่ะ
สวัสดีวันนี้เราก็อยู่กันที่ดอยอินทนนท์นะ
ให้ทายกี่องศา
อ้าวสิบนะ
ให้ไหนกล้องทาย
เมื่อเช้าแปด มาถึงสายไปหน่อยอยากจะเล่าให้ฟัง จริงๆเราจะมาถึงเนี่ยตีห้าใช่ป่ะแล้วพอดีแบบ อุบิเหตุ แบตรถหมดสตาร์ทไม่ติดอยู่ตรงลำพูน แม่ยืนอะไรอะแม่ยืมแม่ยือแม่ตืออะไรแล้วจ้าง เราก็ไปนั่งทอด ไอ้ข้างหน้า จังหวะโชคดีมีพี่คนหนึ่งเขาเปิดร้านมาล้าเขามาช่วยจำแบตให้โอ้โห รอดตายเลยไม่งั้นแม่ง เกือบเสร็จแล้วอะ คิดว่าต้องแบบรอเช้าแล้วก็ ค่อยขึ้นมา ไปเดี๋ยวเราไปดูว่ามีหมอกไหม ไปดูกันอุ้ย เยอะแล้วเนี่ย ไม่เคยว่าไม่มีทะเลหมอก
แค่ตรงนั้นก็เต็มอ่ะ
เออตรงนี้แน่นจริงอะพระอาทิตย์ขึ้นทันด้วย นึกว่ามาไม่ทันซะแล้ว ใช้ได้เนี่ย
คุ้ม
คุ้มไหมพี่มาจากไหนเนี่ย
คุ้ม สุโขทัย
เฮ้ยไม่ไกลนี่
ก็โอ้โหก็ไม่
ใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจมามาพาหลานรับปริญญา
เหรอ เออสวยจริงนะ
เออ
วันนี้สวยจริงมันแน่นมากเลย
สวยจริงว่ะ
เอาผู้มากับดวงนะครับไปที่ไหนก็เจอแต่ทะเลหมอก ของแท้ ไม่ได้ขิงนะได้ของแท้
ได้เจอนะ
สวยนะ สวยนะพี่นะ
สวยครับพี่
นี่ครับ
มาไม่เคยเจอ
อีกหนึ่งเสียงการยืนยันว่าผมมา พี่เขาได้ผลพลอยได้ไปด้วย
โอ้โห
พี่เจอทะเลหมอกเพราะผม
ใช่ครับพี่ผมเจอว่าพี่เลย
เพราะผมไปที่ไหนก็เจอแต่ทะเลหมอก
โอ้โห
มากระดวงครับขิงหน่อย
แน่จริงไปอ่าวมะนาวคงไม่เจอแน่ทะเลหมอก
เดี๋ยวไปเดินกิ้วแม่ปานกันดีกว่าแล้วไปดูกิ้วแม่ปานมีทะเลหมอกไหม
เกี่ยวไหม ไม่มีพี่ผ่านมาที่ไม่มี
ไม่ใช่มันต้องเดินเข้าไปข้างในนะ
ไม่ เหรอ
น้าไม่เดินเข้าไปมันก็ไม่มีอะดิ
โอ้ยจะไปเดินไหวนะอายุขนาดนี้
สวยกว่านี้อีกเขาบอก หึ
อายุขนาดนี้จะเดินไหว
ไหวดินกเขายังขันอยู่ปะล่ะ
นกเขามาขันตอนเช้าดิ
เออ ถ้าขันก็ยังไหวอยู่
เออ
รถเขาเราถ่าย
นะ
หนึ่งสอง
เนี่ย
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าพี่ก่อน
คนแม่งโคตรเยอะเลย ก่อนอื่นก็ เข้าห้องน้ำก่อน ปวดเยี่ยว ไปเดี๋ยวไปดูกัน เส้นทางศึกษาธรรมชาติ กิ่วแม่ปาน เดี๋ยวไปดูกันข้างในมีทะเลหมอกบ้าง ไปรวมทีมกับคนอื่นแล้วมั้งเนี่ย กลุ่มละสองร้อยบาท รวม รวมเลยจะห้าเลยของผมมีสอง หาเพิ่มเลยขาดหกครับ ได้ปะต้องอย่างนี้เลย ไปสองคนสองร้อยไหว กี่คนนะพี่ สองสองสอง ขาดสี่ มันมันต้องกุ้มละสองร้อยพี่ ตกคนละยี่สิบบาทสิบคนก็รวมกันไง ถือพี่จะไปสองร้อยสองคนนะ
ไปรวมกันดีกว่า ไปรวมดีกว่า
เดี๋ยวไปหาอีกสี่คนนะแล้วค่อยว่ากันอีกที
ครับในการสองร้อยบาท ครับอะไร
สิบคนครับ
สิบคนพอดีนะรวมกันหรือเปล่า
รวมกันครับ
ในกรณีรวมกันนี่คือจะแนะนำแบบนี้นะฮะหนึ่งคือการเดินไม่เท่ากันถ้าช้าคือต้องช้าทั้งหมดนะถ้ากลุ่มหนึ่งไปไม่ไหวกลับคือกลับทั้งหมดนะฮะเพราะผมมีแค่น้องไกด์คนเดียวอ่าถ้ารับตรงนี้ได้ก็คือไปด้วยกันได้
โอเคใช่ไหมพี่ โอเค
ได้นะฮะอ่า
มีแต่วัยรุ่นนะกลุ่มเรา
ผมจะบอกก่อนน้องไกด์ที่พาเดินนะฮะ
เดี๋ยวได้อยู่ เราก็รวมกลุ่มกับคนแปลกหน้านะ ใครที่ไม่มีกลุ่มก็มาเรียกเรียกเอา
ก็เส้นทางตรงนี้
เดี๋ยวเอาไขมันออกมาใช้ก่อน
จะเดินทั้งหมดสามกิโลสองร้อยเมตรนะคะ ก็จะใช้เวลาสองชั่วโมงค่ะ แล้วก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะ ไม่ออกนอกเส้นทาง ไม่ส่งเสียงดัง ไม่สูบบุหรี่นะคะ
ไปอย่างเดียวสองชั่วโมงแล้วกลับอีกสองชั่วโมงใช่ปะ
เอาไปกลับค่ะ
อ๋อ โอเค มา ไม่เป็นไรน้อยเดียวช่างมันเนี่ย
ไม่หน่อยนะ สองชั่วโมง
ไปชั่วโมงกลับชั่วโมง
กิ่วแม่ปานนะคะ ที่นี่จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
ร้อยเมตร
มีระยะทางประมาณ สาม กิโลนิดๆนะคะ เราจะใช้เวลาเดินด้วยกันทั้งหมด สองถึงสาม ชั่วโมงเลยค่ะ ที่นี่เนี่ยจะต้องใช้ไกด์ท้องถิ่นในการนำทางด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยและได้ความรู้ระหว่างทางด้วยค่ะ
โอ้ยจุ
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลยดูคนดิ แม่งยังกับมด โอ้ย อุ้ย นี่นะครับเราก็ใกล้ถึงจุดชมวิวกิ่วแม่ปานแล้ว ถามว่าเดินยากไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความยากนะประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันร้อนไงมันอบอบอ่ะ
ตรงนี้แต่ตรงนี้ก็สวยนะ
อืม
เป็นโซนทุ่งหญ้า
ก็พอได้อยู่แต่ไม่ถึงกับว้าวเท่าไหร่
นั่นน่ะ
หรือว่าเรามันไปเจออะไรที่สวยกว่านี้มามากมาย
ว้าว
มันก็เลยทำให้ที่นี่ดูจืดจางลง อุ้ย ก็ใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้ขี้เล่เนี่ย
ถ้าถ่ายรูปลงไปรางด้านล่างนะคะ เพราะเดี๋ยวคนมาเยอะต้องต่อแถวค่ะ
หืม
หมายถึงว่า
เอ่อบนนี้ รางได้แล้วก็มีอีกรางด้านล่างก็คือหมุนไฮไลท์ของที่นี่
เราจะลงข้างล่างเลยใช่ปะแบบว่าออกข้างล่างเหรอ
ใช่ ใช่
โอ้ยถ่ายข้างบนก่อนเลยทั้งนั้นอ่ะ
ก็ เดี๋ยวก็กลับขึ้นมาถ่ายวันนี้ก็ได้
นี่จะพาไปดูข้างล่าง
ไปดูเธอ ไปยืนตรงนั้นนะ
ได้ได้ โอ้ย ใช้ได้อยู่นะ นึกว่าจะไม่สวย เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่ อากาศเย็น
ดีไปไหนกัน
มามินมินมามินมาเอาปีไปถ่ายกันก่อน
น้ำพายติดตรงนั้นว่าตรงนั้น
อืม อุ้ยสวย แป๊บนึงสวยเอาเป็นภาพนิ่งได้นะแป๊บนึง
ว้าวสวยจริงๆเลยมุมนี้
กิ่วแม่ปานเนี่ยจะเปิดให้เที่ยวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ใครอยากมาเจอทะเลหมอกสวยๆ แนะนำให้มาเดินช่วงเช้าๆเลยค่ะ
ไม่ไม่มันจะมีลูก
ยังไม่ยังไม่เป็นลูกนะ
อย่างนี้
อันนี้เป็นดอกเฉยๆ
แต่จะโตอีกนิดนึง
อะไรคืออะไร
ส้มแปะ
ส้มแปะแปลว่า
แปลว่าส้มชนิดหนึ่ง
ส้มแปะแต่นี่มันเป็นดอก อุ้ยฝั่งนี้สวยว่ะ อืมเขาท่าฝั่งนี้ เฮ้ย
หลังจากเดินกิ่วแม่ปานเสร็จนะคะ จริงๆตั้งใจจะไปเที่ยวอีกหลายที่มาก แต่ด้วยความที่ยังไม่ได้นอนกันนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ไหวแล้วทั้งคนขับและคนซ้อน ก็เลยขับรถเข้าไปที่พักกันค่ะ เพื่อที่จะนอนเอาแรง ซึ่งเราก็จองที่พักไว้ในตัวเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ
สวัสดีตอนกลางคืนค่ะ ก็หลังจากที่ลงมาจากดอยอินทนนท์เนาะ เราก็เข้าที่พักแล้วก็สลบสไลกัน อันนี้ก็หลับไป เยอะอยู่นะ ก็ถึงเวลาออกมาสำรวจเชียงใหม่ยามค่ำคืนนะคะ การก็ยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง อันนี้ก็ มาเที่ยววัดค่ะ อันนี้วัดแรกก็คือวัด เจดีย์หลวง
สวยวะ งดงามมากตระการตา สวยจริงๆ โอ้ โหสวยวะดูดิ ดูข้างในดิ สุดยอด
สั่น
อืม สวยจริงสวยจริงตระการตามาก วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร โอ้สุดยอด เราก็อยู่กันที่วัดเจดีย์หลวง ต้องบอกเลยเป็นวัดที่สวยมากๆในอำเภอเมืองเลยใช่ปะ มาควรแวะมาไหว้นะแล้วก็มาชมแบบ เขาเรียกอะไร สถาปัตยกรรมอะไรนี่เหรอเรียกว่าอะไรวะเรียกไม่ถูก สวยจริงๆอ่ะ โอ้ ดู ไม่มีนกพิราบ สวยจริง บ งดงาม เย็น ตอนนี้แอดมินแป้งก็จะพาเราไปที่วัดอะไรนะ
วัดพันเต่า
วัดพันเตา
อยู่ข้างๆกันเลย
ติดกับวัดเจดีย์หลวงคือ
ถ้าจำไม่ผิดวันนี้เนี่ยเขาจะมีแบบว่า เอา ไฟมาวางไว้ใต้ต้นไม้เยอะๆเขาเรียกอะไรไม่รู้อะไม่รู้วัดนี้หรือเปล่า
ข้อพอเนาะข้อพอกับพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเห็นใจใช่ไหม
ไม่รู้
ข้างบนนี่ไงเออใครบอกไม่มีนี่ แต่ว่าเชียงใหม่ไม่ให้ลอยโคมเป็นไงอะ ไปหาลอยโคมมั้งดีกว่า
ไม่ลอย
หรอโดนด่าหรอ
เออ
ลองดูถ้าเขาขายก็ลอย เขาให้ลอยโคมอ่ะ ไม่ลอยแล้วทำไมนั่นไงผมเห็นคนลอยทั้งสองคน นั่นน่ะ
วัดนี้ปะคะที่มีวางประทีปใช่ไหมใต้ต้นไม้
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ เมื่อก่อนนี้สวยมาก ก็คืออลังการงานสร้างเลยตอนนี้ไม่มีแล้วตั้งแต่โควิดมา หยุดค่ะ เพราะว่าอีกอย่างคือบุคลากรเราไม่ทัน บุคลากรน้อยเนี่ยทำไม่ทัน เณรก็ไม่ค่อยมาบวชเพราะว่าโควิดเนาะเพิ่นก็เอา
ใช่ใช่
ไม่ให้ลงมาบวชกลัวติดโควิด
อ๋อ
ตั้งแต่นั้นมาก็เงียบหงอยมาเลย แล้วก็วัดก็ พระก็น้อย ขะโยมก็น้อยอะไร
ก็เลยเลิกเลิกไปเลย
ใช่ค่ะ แต่ไม่แน่ข้างหน้า อ่าท่านเจ้าอาวาสบอกนะ อีกสามปีข้างหน้าอาจจะ มีเหมือนเดิม ต้องรอดูนะคะ
ค่ะ
อู้ โคตรสวยเลยมุมนี้ก็คือ น่าจะเป็นโบสถ์นะโบสถ์ไม้โบราณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ป่าวะเธอ เออโบสถ์นะอย่างนี้เรียกโบสถ์ปะ โบสถ์ไม้ที่เป็นโบราณอะไรอย่างเงี้ย ยอดเลยโคตรสวยเลย ยังไม่พอยังมีเจดีย์จำลองอีก เจดีย์ พระธาตุจับใจอ่ะ พระเจ้าทับพระเจ้าทันใจสิบแปดยอด หรือว่าจับใจ สวยอลังการโอ้ดูนั่นน่ะ ไหนว่าห้ามลอยโคมเนี่ยลอยขึ้นอีกสองอันแล้วนั่นน่ะ อู้ แล้วเราก็เก็บบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับสองวัด ก่อนจะออกไปเที่ยวกันเราก็ต้องไหว้พระทำบุญก่อน เอาละครับถึงเวลา เชิดฉายราตรียามค่ำคืนแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป ถนนคนเดินใช่ปะประตูท่าแพใช่ปะ แล้วก็ไปไหนอีก
ใช่ ก็เดินเล่นแถวนี้แหละ
เออไปเดินเล่นเข้าคูเมืองอะไรเงี้ย เราไปดูความคึกคักของเทศกาลลอยกระทงของจังหวัดเชียงใหม่กันดีกว่าว่า
จริง
ตอนขี่มานี่ห้ากิโลขี่รถครึ่งชั่วโมงอ่ะคุณก็คิดเอา ว่าคนมันจะเยอะขนาดไหน
สืบสานและขับเคลื่อนประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่สู่เทศกาลระดับโลก ชมความยิ่งใหญ่งดงามของขบวน
วันนี้เราก็ จบคลิปกันที่ร้านชำนมสดใช่ปะ นี่ครับเป็นวันแรกของการเดินทาง คนนี้ไม่ต้องแนะนำแล้วเสี่ยหมู่ ตามมาด้วยนี่ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเข้ากระโจมก็คงจะไม่รู้จักเข้า <laughs> นี่แหละจะขึ้นให้ดู ภาพจำลองนี่อันนี้ซอดาวนะครับแล้วก็แอดมินแป้งตามเคย เจอกันพรุ่งนี้ครับว่าเราจะไปไหน บ๊ายบายนะ วันแรกโหหน้านี่เหนื่อยล้าทุกคนเลย ไปเจอกัน
เดี๋ยวกดก็น่าจะลงหรือว่าเอากล่องออกมันจะมีที่เพิ่มขึ้นไหม
วันที่สองของการเดินทางนะคะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันด้านหลังนะคะ
ตอนนี้
โรงแรมที่เราพักเนี่ยก็จะชื่อว่า Eco Resort เชียงใหม่นะคะ คืนละประมาณ แปดร้อย บาทเนาะมันเป็นที่พักแบบว่าเป็นเตียงสองชั้นนะคะ บอกว่าที่เนี่ยเคยเป็น โรงเรียนเก่าโรงเรียนอนุบาลเก่าเนอะแล้วก็เอามาปรับปรุงเป็นที่พักอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันกินข้าวน่ารักดูดิ อืม
ไปขึ้นไปทางปลายปะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ใช่ เอามีใบเดียวเองอะ เพิ่มได้ปะ
ได้เดี๋ยวเขาก็มาเสิร์ฟอุ้ย นี่เราอยากกินอันนี้
ไอ้ฟิกฟิกอะไร
คอนเฟลก อันนี้ไปต้มผักอ่ะ
นี่อะไร
ต้มผัก
ข้าวต้มผัก
นี่ไส้กรอกอุ้ยผัด
นี่ข้าวข้าวผัก
ผัดมาม่าแทนโอ้
ดูรถเต็มโต๊ะ เต็มโต๊ะ
เราไข่ดาวกันนะ
ไข่ดาวยังไม่มาเดี๋ยวรอไข่ดาวก่อน ไข่ดาวกำลังทอด
อันนี้มัน
เช้าวันที่สองก็ เกือบไม่ได้ไปต่อแล้วนะเพราะว่า เมื่อคืนนี้ ขี่รถยี่สิบชั่วโมงใช่ไหมโอ้ แขนมันแบบอักเสบไงข้อข้อข้อศอกอ่ะ คือมันยกอย่างเงี้ยไม่ได้เลย วันนี้ได้ขึ้นมาหน่อยไง เพราะว่า กล้ามเนื้อน่าจะอักเสบไปหาหมอมาหมอให้ยามากินกับ ทาก็ดีขึ้น เดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันต่อที่บ้านจ่าโบ่ ซึ่งเราวิ่งออกทางปลายนะ สองคัน เดี๋ยวเราไปดูกันวิวระหว่างทางแล้วก็ที่เที่ยวระหว่างทางเราก็จะ เจอที่ไหนก็จะแวะไปเรื่อยๆอ่ะคำไหนก็ ค่อยว่ากัน ไป การเดินทางของวันที่สองเช้าวันนี้เราก็พาพี่หมูเรามาถ่ายรูปกับนกพิราบก่อนนะครับ ซึ่งแกก็ เป็นคนที่แบบว่า ชอบอะไรที่มันแบบเนี้ยติดกระแส ต้องไปเดินตรงนกดิไปยืนตรงนก ต้องไปยืนตรงนก เอาเลยเลย เอายังเอายัง หนึ่งสอง เอ๊ะ อ่ะ ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนแล้วกันก่อนจะไปอ่ะ
เราก็มาถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วค่ะ
เปรี้ยวไหม